ส่องหัวหอกบิ๊กทีมไทยลีกหลังพักหนีโควิด สวัสดีครับเบากี้อีสานใต้มาแล้วครับ พบกับข่าวสารฟุตบอลไทยเช่นเคยนะครับเหลือเวลาอีกเพียงไม่ถึงหนึ่งเดือนสำหรับโตโยต้าไทยลีก สองพันยี่สิบ ที่เตรียมมาฟาดแข้งกันอีกครั้ง แน่นอนว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ทำให้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปพอสมควร โดยเฉพาะตลาดซื้อขายนักเตะที่ทำให้หลายสโมสรได้มีการเสริมผู้เล่นเข้ามาใหม่ โดยเฉพาะในตำแหน่งหัวหอก อย่าง True Bangkok United ทำผลงานในช่วงเปิดฤดูกาลได้อย่างยอดเยี่ยม เมื่อพวกเขาเป็นหนึ่งในสองทีมที่ชนะรวดสี่เกมแรก นำเป็นจ่าฝูงของลีก และเป็นเพียงแค่ไม่กี่ทีมในไทยลีก ที่ไม่มีการเสริมตัวผู้เล่นเข้ามาสู่ทีมแม้แต่รายเดียว แถมยังปล่อยตัวเนลสันโบนิยาไปให้กับทีมคู่แข่ง แย่งแชมป์โดยตรง แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาหลัก เพราะทัพแข้งเทพยังเชื่อมั่นในขุมกำลังแนวรุกที่มีอยู่อย่างเบรนเนอร์ มารอส ดาวยิงบราซิเลียนที่สามารถเบิกสกอร์แรกได้เรียบร้อย รวมถึงหนึ่งนักเตะคนสำคัญของทีมอย่างวันเดอร์ลุยที่เปรียบดังหัวใจเกมรุก รวมไปถึงเจ้าเบี้ยวณัฐวุฒิสุขสมที่ฤดูกาลนี้ลงสนามให้แบงคอกไปครบทั้งสี่นัด ต้องรอดูว่าแข้งเทพจะสามารถรักษามาตรฐานของตัวเองไปจบฤดูกาลได้หรือไม่ เพราะที่ผ่านมาสาวกแข้งเทพต่างรู้กันดีว่าพวกเขามักจะแผ่วช่วงปลายซีซั่น ส่วนการท่าเรือ เอฟ ซี ความไม่เสมอต้นเสมอปลายจากซีซั่นก่อนทำให้มาดามแป้งจัดหนักจัดเต็ม ตามสโลแกนเชื่อแป้ง ด้วยการดึงตัวเฮเบตี้ เฟอร์นันเดส และรายล่าสุดเนลสันโบนิยาศูนย์หน้าทีมชาติเอลซัลวาดอร์ที่ย้ายมาร่วมทีมแบบเซอร์ไพรส์ บวกกับซิคิโอ ซัวเรสที่พร้อมสร้างมิติเกมรุกในแดนหน้าร่วมกัน พร้อมทั้งขุมกำลังสำรองที่พร้อมสลับลงมาเล่นเปลี่ยนเกมได้ทุกเมื่ออย่างอดิศักดิ์ไกรษร บดินทร์ผาลา และประกรณ์เปรมภักดิ์ เรียกได้ว่าสมกับเป็นทีมที่หลายคนต่างยกย่องให้เป็นทีมที่มีเกมรุกน่ากลัวที่สุดในไทยลีก ส่วน บีจีปทุมยูไนเต็ด เป็นทีมที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ด้วยการเสริมทัพผู้เล่นอย่างต่อเนื่อง จนถูกยกให้เป็นอีกหนึ่งทีมลุ้นแชมป์อย่างเต็มตัว แม้ว่าจะเสียกองหน้าตัวเก่งอย่างบารอสทาเลลี่ไปให้กับสมุทรปราการซิตี้ แต่นั่นทำให้ บีจี มีข่าวเชื่อมโยงกับเดียโก้ลุยซานโตในการย้ายมาค้าแข้งที่ประเทศไทย ถึงขนาดที่ว่าคุณประวินพิรมภักดี บิ๊กบอสของทีมเคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่าสนใจแข้งรายนี้จริง ต้องมารอลุ้นกันต่อว่าเรื่องนี้จะจบอย่างไร ส่วนหัวหอกกัปตันทีมอย่างสุรชาติสารีพิมพ์ ก็พร้อมกลับมาล่าตะข่ายให้กับทัพกระต่ายแก้ว เช่นเดียวกับแข้งใหม่อย่างเจนรบสำเภาดี ศิโรจน์ฉัตรทอง และโนชารูน ขณะที่ชาตรีฉิมทะเลก็เป็นอีกตัวเลือกคุณภาพเช่นกัน ส่วนเชียงรายยูไนเต็ดดีกรีแชมป์เก่าเริ่มต้นฤดูกาลได้ไม่ดีเท่าที่ควร ด้วยขุมกำลังในแนวรุก ชุดเดิมนำโดยศิวกร เตี้ยตระกูล บิลโรซิมา เสริมทัพเพียงแค่มาอินซอน ที่ถูกตั้งความหวังเอาไว้ ว่าจะเข้ามาทดแทนจากการไปของวิลเลียม เอริเก้ ก่อนที่ล่าสุดมีกระแสข่าวว่าทัพกวางโซ้งได้เดิมพันครั้งใหญ่กับกองหน้าร่างยักษ์ที่แฟนบอลชาวไทยต่างคุ้นหูเป็นอย่างดีกับชาร์กซันโคโยหรือชาชาอดีตดาวซันโวไทยลีก สองพันสิบเจ็ด ที่อาจจะมาเสียบแทนที่ของไมอินซอน และอีกหนึ่งข่าวดีของสาวกกวางโซ้ง เมื่อไพ่เด็ดอย่างเอกนิษฐ์ปัญญาสลัดคราบอาการบาดเจ็บ ฟิตเต็มถังพร้อมช่วยเชียงรายลุกกลับมาป้องกันบัลลังก์แชมป์ในฤดูกาลนี้ สำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดออกสตาร์ทซีซั่นได้อย่างน่าผิดหวัง ด้วยการมีเพียง สี่ แต้ม ทำให้ทัพปราสาทสายฟ้าไม่รอช้าด้วยการยกเครื่องขุมกำลังนักเตะต่างชาติใหม่ยกแผง นำโดยกิดี้คานยุค ที่นัดอุ่นเครื่องโชว์ฟอร์มสุดจี๊ดจ๊าดและทำเกมรุกได้หวือหวา พร้อมทั้งคู่หูคนใหม่ที่หายจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า อย่างมาโก้เชโปวิชที่เข้ามาเสริมแกร่ง บวกกับเหล่าแข้งกองหน้าดาวรุ่งทั้งสุภชัยใจเด็ด สุภโชคสารชาติ สุพนัทเหมือนตา น่าสนใจว่ายกเครื่องแนวรุกต่างชาติครั้งนี้จะทำให้บุรีรัมย์มาเปรี้ยงปร้าง และดีพอที่จะทวงบัลลังก์แชมป์คืนมาได้หรือไม่